สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอพาชมการเปลี่ยน กระถางต้นอ่อนของบัวฝรั่งค่ะ สิ่งที่เตรียมก็มีปุ๋ยสูตร 8 24 24 ค่ะ ซึ่งเราจะใช้แค่ปีละ2ครั้งนะคะ กับสารกำจัดแมลงและศัตรูโรคพืชค่ะ เป็นลักษณะเม็ดสีแดงนะคะ แล้วก็เตรียมดิน 2 กิโลค่ะ ต่อ 1 ถุงค่ะ เพื่อที่จะนำต้นอ่อนของบัวฝรั่ง ย้ายมาใส่ในกระมังปากกว้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปใส่ไว้ในอ่างบัวค่ะ ซึ่งที่ได้รับมาเนี่ยจะมีดินน้อยนะคะ เราต้องมาเตรียมดินแบบนี้เพิ่ม แล้วก็นำต้นบัวอ่อนเนี่ยค่ะ ต้นบัวต้นอ่อนเนี่ยค่ะมาวาง เพื่อที่จะปลูกใหม่ แล้วก็นำไปใส่ไว้ใน อ่างบัวนะคะ เป็นลักษณะแบบยกจุ่ม ซึ่งทำให้สะดวกในการที่เรา ทำความสะอาดหรือว่าย้าย ได้ง่ายนะคะ ในการที่เรา ปลูกแบบ ยกจุ่ม กับการที่เตรียมดินลงในอ่างบัวเนี่ยค่ะ ความสวยงามของบัวไม่แตกต่างกันนะคะ เพียงแต่ว่าการ ที่จะนำมาใส่ กระมัง หรืออ่างปากกว้าง อันเล็กก่อนที่จะไปยกจุ่มทำให้เราสะดวกในการเคลื่อนย้าย แล้วก็การ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางใหม่ การวางต้นอ่อน หรือเหง้าของบัวฝรั่งนะคะ ต้องวางในแนวนอนชิดขอบอ่าง หันปลายยอดของ ต้นอ่อนบัวไปตรงกลางนะคะ เพื่อให้เหง้ามีการเจริญเติบโตไปยังอีกด้านหนึ่งค่ะ การเกลี่ยดินเพื่อที่จะปิดทับ ปุ๋ยกับสารกำจัดแมลงและศัตรูโรคของโรคพืชนะคะ เพื่อไม่ให้หลุดลอยออกมา แล้วในการปลูก เราก็จะนำดินเหนียวมาปิดทับด้านบน น้ำจะไม่ขุ่นนะคะ ครั้งนี้เราจะ ยกจุ่มไว้ ที่บ่อปูนนะคะ เพื่อที่จะรอให้เจริญเติบโตดีขึ้น ค่อยย้ายไปลงอ่างบัวภายหลังค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปปลูก ไปยกจุ่มลงอ่างบัวได้เลย ก็ตามแต่สะดวกนะคะ น้ำไม่ขุ่นแล้วก็นำปลา หางนกยูงหรือปลาสอด ปล่อยลงได้เลยค่ะ ในวันรุ่งขึ้นถึงค่อยเริ่มให้อาหารปลานะคะ จากที่เห็นในภาพคือต้นอ่อน จะมีการปลูกชิดริม เพื่อให้เง่าเจริญเติบโตไปยังอีกด้านหนึ่งนะคะ เราต้องเกลี่ยดินให้แบบเรียบไม่ให้หลุดให้รากหลุดลอยนะคะ แล้วนำดินเหนียวที่ ไม่ได้มีการผสมมาวางปิดทับ อีกนิดหน่อย ก็ สามารถที่จะ นำไปวางลงไว้ในบ่อปูนได้เลยค่ะ ในการที่เรา เลี้ยงปลาไปด้วยเพื่อให้มีการสมดุลของระบบนิเวศ ในอ่างบัวนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็เป็นการกำจัดยุง หรือว่าลูกน้ำ